Outlive ตอนที่ 5 KPI ที่สำคัญที่สุดสำหรับอายุที่ยืนยาว 5 เสาหลักในการดูแลสุขภาพ หนังสือ Outlive บอกว่า 5 เสาหลักในการดูแลสุขภาพนั้นได้แก่ การออกกำลังกาย exercise อาหารการกิน nutrition อาหารเสริม exogenous molecules การนอนหลับ sleep สุขภาพทางอารมณ์ emotional health โดยหนังสือบอกว่าใน 5 เสาหลักนี้ การออกกำลังกายนั้น เป็นยาอายุวัฒนะที่ทรงพลังที่สุด เราทุกคนรู้ดีว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ ไม่มีใครปฏิเสธว่าการออกกำลังกายนั้นสำคัญ แต่หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมตระหนักว่าการออกกำลังกายสำคัญยิ่งกว่าที่ผมเคยคิดเสียอีก คนที่ออกกำลังกายมีแนวโน้มที่จะอายุยืนยาวกว่าคนไม่ออกกำลังกายถึง1ทศวรรษ และที่ทศวรรษที่ยืนยาวกว่านั้นยังเป็นชีวิตที่มีคุณภาพมากกว่าอีกด้วย 4 เสาหลักในการออกกำลังกาย เวลามีคนไข้มาหาด็อกเตอร์ Attia โดยมีเป้าหมายที่จะมีสุขภาพ health span และอายุขัย lifespan ที่ยืนยาวเขาจะให้คนไข้เข้าโปรแกรมการออกกำลังกายที่มี 4 มิติด้วยกัน Aerobic Efficiency ประสิทธิภาพในการใช้ออกซิเจน
Maximum aerobic output, VO2 max.
อัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดที่ร่างกายสามารถนำเข้าและนำไปใช้ได้ Strength ความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อและกระดูก Stability ถ้าแปลตรงๆ อาจจะใช้คำว่าความมั่นคง แต่ความหมายที่แท้จริงมันลึกไปกว่านั้น คำที่ใกล้เคียงที่สุดที่ผมคิดออกก็คือ balance หรือความสมดุล แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นด็อกเตอร์ Attia อาจจะชวนคนไข้คุยก่อนว่าเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร เพราะแค่บอกว่าอยากแข็งแรงตอนแก่นั้นเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ยากเกินไป ด็อกเตอร์ Attia จึงมี list ของเป้าหมายให้เลือกช้อปปิ้ง โดยให้จินตนาการถึงตัวเองตอนอายุ 70 ปี 80 ปี หรือแม้กระทั่ง 90 ปีว่าเรายังอยากทำอะไรได้เองบ้าง ด็อกเตอร์ Attia เรียกสิ่งนี้ว่า Centenarian
Decathlon. Centenarian Decathlon.
Centenarian หมายถึงคนที่มีอายุถึง 100
B.
คำว่า Decathlon แปลว่าทศกรีฑาซึ่งเป็นรายการสำคัญในโอลิมปิก โดยผู้เข้าแข่งขันต้องเข้าร่วมแข่งกีฬา 10 ประเภทได้แก่ วิ่ง 100 เมตร กระโดดไกล ทุ่มน้ำหนัก กระโดดสูง วิ่ง 400 เมตร วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร ขว้างจักร กระโดดค้ำ พุ่งแหลน วิ่ง 1,500 เมตร ผู้ชนะก็คือคนที่ทำคะแนนรวมได้มากที่สุด นักทศกรีฑานั้นได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งที่สุด ในด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นเพราะว่าเขาเก่งรอบด้าน ในขณะที่นักกีฬาทั่วไปหรือคนทั่วไปอย่างเรามักจะเก่งแค่กีฬาบางชนิด คนที่ปั่นจักรยานเก่งๆ ก็อาจจะไม่เตะบอลคนเตะบอล อาจจะไม่ว่ายน้ำคนว่ายน้ำอาจจะไม่สนใจยกน้ำหนัก เป็นต้น เมื่อเรา optimize ร่างกายสำหรับกีฬาใดกีฬาหนึ่งมากเกินไป จึงมีความเสี่ยงที่เรากำลังละเลยอวัยวะบางส่วน เช่นคนที่ปั่นจักรยานระยะทางไกล หรือวิ่งมาราธอนก็มีความเป็นไปได้ว่าปอด และร่างกายท่อนล่างจะแข็งแกร่งอย่างมาก แต่ร่างกายท่อนบนนั้นกลับไม่ค่อยแข็งแรง ในทางกลับกันคนที่เล่นเวทกล้ามโตๆอาจจะไม่สามารถวิ่งจบฮาฟมาราธอนได้ สิ่งที่ดร.แอทีแนะนำคือเราไม่จำเป็นต้องเก่งสุดๆ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เราควรเก่งกว่าค่าเฉลี่ยในทุกมิติ ซึ่งนี่ต่างหากที่จะทำให้เราโตไปเป็นคนแก่ที่สุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ และมีโอกาส outlive หรืออายุยืนยาวกว่าคนทั่วไป Centenarian Decathlon แปลตรงตัวก็คือการตั้งเป้าหมายว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่เราอยากทำให้ได้ในวันที่เราอายุ 70 ปี 80 ปี หรือแม้กระทั่ง 90 ปี
เช่น
ลุกขึ้นจากพื้นเองได้โดยใช้แขนดันเพียงข้างเดียว ย่อตัวลงไปเอาหลานวัย4 ขวบขึ้นมาอุ้ม ถือถุงช้อปปิ้งหนักข้างละ 3 กิโลเดินไปเก็บที่รถ ยกกระเป๋าขึ้นเก็บในล็อกเกอร์เหนือศีรษะบนเครื่องบิน ยืนบนขาข้างเดียวเป็นเวลา 30 วินาที เพิ่มความยากได้ด้วยการหลับตา เดินขึ้นบันไดบ้าน3 ชั้น โดยไม่ต้องหยุดพักเหนื่อย เปิดฝากระป๋อง ดันตัวขึ้นจากสระว่ายน้ำโดยไม่ต้องใช้บันได กระโดดเชือก 30 ครั้ง มีแซก สิ่งที่เราเลือกมาเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันในวันนี้ เรายังไม่เห็นคุณค่า เพราะเรายังทำมันได้สบาย แต่ในวันหนึ่งที่เราอายุ 80 แล้ว ร่างกายเราอ่อนแอลงใน 10 อย่างนี้ อาจจะเหลือไม่กี่อย่างที่เราทำเองได้ในวันนั้น เราจะกลายเป็นคนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอด ยกตัวอย่างเช่นหลานวัย 4 ขวบน้ำหนัก 15 กิโลกรัมตัวเราในวัย 40 ปีหน้าจะยังอุ้มไหว แต่กล้ามเนื้อเราจะอ่อนแอลงประมาณ 8-17% ทุกทศวรรษ ดังนั้นถ้าเราอยากจะอุ้มหลานวัย 4 ขวบตอนเราอายุ 80 ปีแปลว่าตอนนี้ เราต้องแข็งแรงพอที่จะอุ้มเด็กวัยประถมน้ำหนัก 30 กิโลกรัม ถ้าตอนนี้เราทำแบบนั้นไม่ไหวก็แสดงว่าตอนแก่ตัวไปเราก็จะอุ้มหลานไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นผู้เขียนจึงขอให้จินตนาการว่าตัวเราในวัยชรายังอยากทำกิจกรรมอะไรได้อยู่บ้างเมื่อเป้าหมายชัด เราจะรู้แล้วว่าเราจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไรมันจะไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย exercise อีกต่อไปแต่มันคือการฝึกซ้อม training เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทศกรีฑาของคนชรานั่นเอง ทำความรู้จักกับ Hazard Ratio Hazard Ratio HR คือตัวเลขที่ช่วยในการเปรียบเทียบระหว่างคนสองกลุ่ม ถ้าคนสองกลุ่มมีทุกอย่างเหมือนกันค่า HR จะเท่ากับ 1.0 เพราะไม่มีกลุ่มไหนเสี่ยงกว่ากลุ่มไหน คนความดันสูงมี HR 1.21 แสดงว่ามีโอกาสเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ All Cause Mortality มากกว่าคนที่ความดันปกติถึง 21% คนเป็นเบาหวานมี HR 1.4 และคนสูบบุหรี่ก็มี HR 1.4 เช่นกันแสดงว่าคนสูบบุหรี่มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ถึง 40% ส่วนคนเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายมี HR 2.78 แสดงว่ามีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนปกติถึง 178% 25% 2 KPI ที่ทำนายอายุขัยของเราได้ดีที่สุด 2 ค่าที่ Peter Attia ให้ความสำคัญอย่างมากคือค่า VO2 max และค่า Grip
Strength.
VO2 max หรือ Maximal Oxygen Consumption คืออัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายในขณะออกกำลังกายมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมในเวลา 1 นาที ถ้าใครใส่นาฬิกาออกกำลังกายเวลาวิ่งเสร็จมันจะมีค่านี้ขึ้นมาโชว์ ในการทดลองที่ตีพิมพ์ในปี 2022 ในวารสาร Journal of the American College Cardiology ทำการศึกษาค่า VO2 max ของทหารปลดระหว่าง 750,000 คนอายุ ตั้งแต่ 30 ถึง 95 ปีทั้งหญิงและชายและทุกสีผิว หากเอาคนในเพศเดียวกันในช่วงอายุเดียวกันมาวัดค่า VO2 max แล้วแบ่งออกเป็น 6 กลุ่ม ได้แก่ ฟิตน้อยที่สุด least 20 th percentile ฟิตน้อย low 21 st 40 th percentile กลางกลาง moderate 41 st 60 th percentile ฟิตฟิต 61 st 80 th percentile ฟิตมาก high 81 st 97 th percentile ฟิตที่สุด extreme 98 th percentile ค่า hazard ratio ระหว่าง least กับ extreme จะเท่ากับ 4.09 แสดงว่าคนที่ฟิตน้อยที่สุด มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่ฟิตที่สุดถึง 309%ค่า HR ระหว่าง moderate กับ extreme เท่ากับ 2.13 แสดงว่าคนกลุ่ม moderate มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่ฟิตที่สุดถึงเท่าตัว มีงานวิจัยอีกมากมายที่ให้ผลไปในทางเดียวกันนั่นคือกลุ่มคนที่ VO2 max สูงนั้น มักจะอายุยืนกว่าคนที่ VO2 max ต่ำ และแค่เราขยับจากกลุ่ม least มาเป็นกลุ่ม moderate ก็ลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้มากพอสมควรแล้ว นอกจาก VO2 max แล้วอีก KPI หนึ่งที่ Peter Attia ให้ความสนใจคือ grip strength หรือแรงบีบของมือ ซึ่งเป็นเหมือน proxy หรือตัวแทนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในร่างกาย คนที่มีค่า grip strength ใน bottom 25%มีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อม dementia มากกว่าคนที่มี grip strength ในกลุ่ม top 25%ถึง 72% อ่านถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งรีบสั่งซื้อที่บีบมือมาใช้นะครับ เพราะเอาที่จริงแล้วทั้ง VO2 max และ grip strength เป็นเพียงตัวแทนของความแข็งแรงของร่างกายทั้งหมด ซึ่งต้องใช้เวลาสร้างและสั่งสมหลายปีหรือแม้กระทั่งหลายสิบปี ถ้าใครเคยเรียนวิชา Calculus มันคือพื้นที่ใต้กราฟ Integral ของการออกกำลังกายทั้งหมดของเราที่ผ่านมา ดังนั้นการเพิ่มค่า VO2 max และค่า grip strength จึงไม่มีทางลัดมีแต่ต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และเป็นระยะเวลายาวนานเท่านั้น ในตอนหน้าเราจะมาลงรายละเอียดว่าจะออกกำลังกายอย่างไร เพื่อให้มีค่า VO2 max และ grip strength ที่ดี เพราะนี่คือ KPI ที่สำคัญที่สุด อย่างน้อยก็ในมุมของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้สำหรับการมีชีวิตที่ยืนยาวครับ